เฮ้ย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  เชื่อ เชื่อ นี่เรียบร้อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV นะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นตัว Toro ครั้งแรกนะคะเป็นตัว support นั่นเองนะคะทุกคนนี่ ร่างแรกเลยนะคะทุกคน ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ ในการเล่นตัว support ครั้งแรกเพราะว่าหนูไม่ชอบและก็ไม่ถนัดตัว support เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาลองเล่นให้ทุกคนดู มันจะรอดไหมแล้วมันแบบ จะโหดจะฆ่าได้กี่ตัวนะคะทุกคนก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะ คือ ไม่ได้เล่นเกม ROV ก็เป็นอาทิตย์ได้นะคะเพราะว่า ช่วงนี้หนูก็อยู่ต่างจังหวัดนะทุกคนหนูไม่ได้แบบ เล่นเกม Minecraft ทุกคนดูเพราะว่าเกม Minecraft มันอยู่ในคอมนะคะ คอมก็คือ ในคอมก็คือแบบเครื่องมันอยู่แบบ ในตัวเมืองอุบลนะคะคือตอนนี้หนูก็อยู่แบบว่า อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอยู่บ้านเกิดนะคะทุกคนมันก็จะแบบ สามารถแบบเล่นเกม ROV กับ ROV แล้วก็ Free Fire ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ว่า Minecraft น่ะ ทุกคนก็ต้องใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะกลับไปเล่นทุกคนดูเพราะว่าแบบหนูเห็นคอมเมนต์มาบอกหนูว่า พี่เล่นเกม Minecraft ไหมอะไรเงี้ยหนูก็ตอบไปว่าเล่นอยู่นะคะทุกคนแต่ก็ ใจเย็นนะเดี๋ยวไว้กลับไปที่อุบลเดี๋ยวจะ อัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เอาจริงๆเกม Minecraft ก็มีแบบ แนวจะเล่นเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เจอเลย แต่วันนี้เราก็มาเล่นตัว Toro กระทิงนั่นเอง โอเคทุกคนน่าจะเห็นโล่ได้แหละสีเขียวใช่ไหม แล้วหนูบอกต้นคลิปว่าครั้งแรกคือเดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟัง คือเมื่อกี้ หนูอัดคลิปไปแล้ว อัดไปแล้วแบบสดๆใหม่ๆเลย แล้วเพิ่งจบคลิปแล้วทีนี้พื้นที่ในโทรศัพท์เครื่องเนี้ย มันเต็ม แล้วหนูก็ต้องแบบได้มาอัดใหม่ คือตอนแรกอ่ะหนูอัดได้เลยนะ มันโคตรโหดเว้ยทุกคนกระตัวกระทิงอ่ะ เอาจริง มันแบบ ฆ่าได้4ตัว แล้วแบบโคตรเสียดายมากแล้วมันบันทึกหน้าจอไม่ได้ทุกคน เสียดายจริงๆหนูก็เลยแบบได้มาเล่นไหมทุกคนดูนี่แหละไม่รู้ว่าตานี้มันจะชนะไหมนะ แต่ว่ารอบที่แล้วน่ะชนะ มันก็เลยแบบขึ้นเป็นโล่สีเขียวให้หนูเลยอะ
คือมารยาทของข้า
แต่ว่าตอนแรกที่หนูเล่นน่ะมันยังเป็นโล่สนิมอยู่เลยนะ มันแบบ มันยังไม่ เป็นโล่สีเขียวให้มันยังเป็นโล่แบบ อันครั้งแรกอยู่เลย ก็เลยแบบ เป็นมาเล่นแบบเป็นรอบที่2ละ คือหนูเสียดายก็เสียดายรอบแรกแหละ แต่คือมันทำอะไรไม่ได้ไงทุกคน หงุดหงิดไปก็เท่านั้นคือมันบันทึกภาพหน้าจอไม่ได้อะ โอเค รอบนี้ก็ยังดีที่มี carry มาอยู่กับเรานะคะ รอบที่แล้วนี่ก็คือ carry ไปกองกันอยู่ข้างล่าง หมดเลย ตัวอะไรวะเนี่ย ทาชิเหรอ มันชื่อทาชิปะไอตัวเนี้ย เจอหน่อยดิ โอ๊ย มันหลบทันวะมันหลบทัน นี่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  นี่ เฮ้ยเฮ้ย มันจะตายแล้ว ทุกคน มันจะตายแล้ว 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 เชี่ย เลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ โคตรเสียดายอ่ะ carry เกินแล้ว carry เกินแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนรอบนี้มันจะชนะยากอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่ ทีมเรานำอยู่
การที่จะระบายความพิโรธ
เฮ้ยเอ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 ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว carry ออกมาก่อน ป้อมตี
Ultimate.
เฮ้ย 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 นี่ นี่ เจอกระทิง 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 แน่ หนีไปไหน เฮ้ย วูคองเหรอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย 3ตัว มันมา3ตัวเลยทุกคน เฮ้ย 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 เชื่อ เชื่อ นี่ เรียบร้อย อย่างน้อยเราก็ได้1คิวแล้ววะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันจะตายแล้ว ไอตัวนี้มันจะ โอ๊ย โอ๊ย อันติอะไรวะเนี่ย เล็งไม่โดน มากระโดดใส่บอท เอ้ย กระโดดใส่คลิปเฉยเลย นี่คือสาเหตุที่ไม่ถนัดของจริงของแท้ แต่ว่าก็ดีที่เลือดมันขึ้นได้เร็วนะทุกคน สมกับเป็นตัว support อยู่ ตัวกระทิงนะ เอาจริงมันก็แอบใครตัวโมทอสอยู่นะเนี่ย กระโดดสับอะ มาดี ทาคาชิ ทาเคชิ เอา แครี่
Team has destroyed a tower.
เทล เทล จัดการมันหน่อยดิ <laughs> ออกมาดิ มันออกมาแล้ว
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
An enemy has been defeated.
ป้อมมันจะแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย มันหนีว่ะ เฮ้ย มันหนีว่ะ มันหนีว่ะ ไม่กล้าเข้าอ่ะดิ
พระทิ้งดุมาแล้ว
<laughs> ลังเล ลังเล ลังเล
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติรู้ไหม
เฮ้ย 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 เอ้ย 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 วูคอง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ย ฉันจะตุย ฉันจะตุย
Enemy has been defeated.
เอ้ย ดูเลือดดิ ดูเลือดฉันดิ
Team has destroyed a tower.
โอเค ขอวาร์ปก่อนนะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะไหว เฮ้ย เลือด
ช่วงเวลาโปรดของข้าละ
เฮ้ย เลือดมันเพิ่มขึ้นโคตรเร็วอ่ะทุกคน เมื่อกี้อ่ะ โหดเกิน อย่างน้อยก็ได้คิวอยู่ ไม่ตายก็บุญแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าฆ่ายากอยู่นะ มันมีตัวไอ้วูคองอ่ะ วูคองก็โหดไม่เบานะ
ถอยมาให้หมดพระทิ้ง มาแล้ว
สู้ตายครับผม carry มากับเราหน่อย มากับเราหน่อย เฮ้ย เลือดมันหนามากทุกคน นี่วูคองเหรอ วูคอง วูคอง เดียวเดียวไหม เดียวเดียวไหม วูคอง เดียวเดียวไหม
Ally has been defeated.
เดียวเดียวไหมล่ะ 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 นี่ นี่ ตาย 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 เรียบร้อย เรียบร้อย
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
ฮะ
Onslaught.
มันตายยังวะ ทำไมท่าตายมันเป็นแบบนี้ เอ้ย วูคองมา ดูเลือดข้าดิ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติ
เฮ้ย แต่ว่ามันเพิ่มเร็วอยู่ แป๊บเดียว
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
เจอแน่ เจอแน่ ป้อมแตกนะ บอกเลย
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่ง
ป้อมแตกแน่ ป้อมแตกแน่
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
แตก นี่ เรียบร้อยครับผม
Tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังชุลมุนกันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมไปช่วยครับ เดี๋ยวผมไปช่วย
มาแล้ว
เจอแน่ ทาเคชิก็ทาเคชิเถอะ ทาเคชิก็ทาเคชิ ทาเคชิ
Ally has
หนีไปไหน โอ้โห
Legendary.
กายภาพ <laughs> กายภาพชุอัน ทำไม่ทัน
Dominating.
เฮ้ย ป้อมมันจะแตกแล้วนี่ ป้อมมันจะแตกแล้วนี่ เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Destroyed a tower.
นี่ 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 มา support กับ support นี่ support เดียวๆกันไหมครับ แตกอีกหนึ่งแล้วนะ ป้อมแตกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ทาเคชิ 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 เชี่ย ตัวละครมันเยอะจังวะ นี่ นี่ ใส่ ใส่เลย ใส่เลยเพื่อน เพื่อนจัดการมัน นี่ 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 มันจะตายหมดแล้วเนี่ย มันจะตายหมดแล้ว เรียบร้อย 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 นี่ละ นี่ละ ชนะแล้วครับผม ทุกคนฆ่าได้หนึ่งเอง ถือว่าน้อยมากสำหรับเหมือนไอ้ตาแรก ตาแรกคือแบบโคตรมันอะทุกคนหนูเสียดายมากจริงๆ มันฆ่าได้สี่เลยนะ อันนี้คือฆ่าได้หนึ่งเองรอบที่สอง แต่ไม่รู้ว่ามันจะบันทึกหน้าจอได้ไหมนะ ถ้าบันทึกหน้าจอได้ก็แสดงว่า โชคดีไปนะทุกคนหนูจะได้แบบไม่มาลบแอปแล้วก็ อัดใหม่ <laughs> คือมันเหนื่อย <laughs> มันพูดหลายรอบไงทุกคน
ข้าเป็นเพียงผู้ทำลายล้าง มาเพื่อทำให้สงครามครั้งนี้สั่นสะเทือน
ฆ่าได้หนึ่งนะคะ ช่วยตั้งเก้าแน่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ สำหรับตัวที่เราแบบไม่ถนัดเล่นอะนะ ถ้าจะบอกว่าครั้งแรกก็ครั้งแรกก็ได้นะทุกคน ถ้าแบบรอบแรกเราไม่นับ รอบแรกคือแบบ <laughs> พูดเสียดายไปแล้วกี่รอบวะ รอบแรก ฆ่าได้สี่คือแบบโคตรมัน มันจริงอะรอบแรกอะมันมาก คือมาฆ่าได้เยอะหลังๆก็คือตอนหน้าอยู่หน้าป้อมนะทุกคน รอบแรกอะเสียดายมากฆ่าแบบ ทีละสองอะแตกสองไปพร้อมกันเลยอะกระโดดสับกระโดดสับอะ โคตรโหดนะ แต่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับตัวกระทิงน่าจะชื่อ Toro น่าจะอ่านถูกนะคะทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเกม ROV ตัว Toro กระทิง support นะคะแท่งพนะแท่ง support นั่นแหละ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย